ครับแต่นะฟังมาเพราะอะไรตรงนี้นะครับ ดีเมื่อ ทาง ศาลยกทรัพย์ เดี๋ยวก่อนนะ ผมอาจจะเข้าใจผิดหรือผมอาจจะ ไม่เข้าใจอะไรบางอย่างหรือเปล่าผมไม่ออกนะเดี๋ยวผมจะเดาไว้ฟัง พวกคุณสนับสนุนให้กลุ่มทะลุวังนะครับเข้าไปคุกคามขบวนเสด็จ สนับสนุนหรือไม่ไม่รู้นะแต่คุณก็ไม่เคย
อันนี้มื้อเช้านะคะ
ไม่เคยห้ามไม่เคยปรามแถมยังไม่เป็นนายประกันให้กับพวกเขาด้วยนะครับ
ข้าวยำนี้จะเป็น
แต่ความผิดที่ว่านอกจากยศสถาบันเนี่ย
อาหารพื้นถิ่นผักก็จะเป็นผักพื้นถิ่นที่หาได้
พวกคุณไปเป็นนายประกันให้เขา อย่างเช่นคุณ
ตามข้างบ้านนะคะ
ธิดาก็เคยเป็นนายประกันแทนคุณตะวันนะครับ หลายๆคนสสหลายหลายๆคน
ใบเขียวๆนี่คือ
ก็ไปเป็นนายประกันนะครับ ต่อมาต่อมาต่อมาสสของคุณชนะการเลือกตั้งได้แค่
เดี๋ยวดมก่อน อันนี้ใบพาโหมนะคะบางเจ้าก็ใส่ใบชะพู แล้วแต่ใบยอก็มีค่ะแล้วแต่ว่าก็จะใส่ใบอะไรนะคะ บางเจ้าก็ เอ่อใส่น้ำบูดูนะบางเจ้าก็น้ำตาลเคี่ยว แล้วแต่นะคะ แล้วได้มีผักด้วยวันนี้ นี่ไงก็ใส่ผักไปแล้วจริงๆไม่ต้องอะไรแล้วนะ ข้าวยำนี้ต้องกินกับไข่ต้มนะคะ อันนี้ข้าวเยอะไปเดี๋ยวข้าวออกอีกนิดนึง กินทั้งหมด นี่มีมะม่วงมีใบพาโหม ตะไคร้ถั่วฝักยาว อ่าแล้วก็มีข้าวตอกข้าวข้าวพองอะนะคะแล้วก็ อ่ามีหมี่นะคะมีหมี่ อ่า ปกติเวลาแม่ทำแม่ทำเองแม่จะชอบใส่ขา
ผมถามว่าสิ่งที่พวกคุณไปออกไปฝากเขาไว้อะ
ขาแก่ทุบๆใส่ลงไปนะเวลาเคี่ยว เวลาเคี่ยวน้ำข้าวยำนะคะ
สนับสนุนสส
เขาเรียกว่า
เนี่ยม็อบก็เคย
น้ำเคยข้าวยำนะ
คุณจะมาพูดว่าคุณไม่ได้รู้เรื่อง
ใส่เม็ด ลูกเตาเบาด้วยก็อร่อยนะเม็ดกระถิน
กับผม นะและโดนตัดสินก็อย่าร้องเพราะมันเป็นความ
คำแรกหมักเลย อันนี้มันได้ยาว สิบนาที สิบนาทีก็ไม่รู้จะกินเสร็จไหมนะเพราะว่าเป็นคนที่ว่า เคี้ยวช้ากินข้าวช้า คนตรงนั้นได้อะไรกินตอนเช้าคะ หรือว่ากินอาหารเช้ากันไหม อันนี้คนนานๆทีนะคะกิน อืม บัวบกน่ากินแกงมะเขืออย่างแรง อืม พริกไทยอ่อน บัวบกบ้าน อร่อย บัวบกบัวบกนี้ยำใส่มะพร้าวคั่วอร่อยนะ อันนี้ปกติใส่แว่นแต่เวลาเรามองอะไรใกล้ๆนี่ต้องถอดแว่นไม่รู้ใครเป็นบ้างนะคนที่ใส่ตาสั้นอ่ะ พออายุแบบวัยกลางคนหน่อยนึงอะเนาะ อืม อืม ถ้าใส่แว่นนี่มันจะไม่โฟกัส สายตาเราอะ เวลาที่เรามองอะไรใกล้ๆค่ะ ถ้าเราใส่แว่นอะ เราจะไม่โฟกัส
This is my first trip in Thailand. I was only supposed to be here for one week. I thought it was going to be my best vacation ever. Last night, someone took my bag. This is what Thailand's left me. I hate this place. I hate Thailand. I have my phone and I need my bag.
อืมพริกไทยอ่อนอร่อยมากเลย
No, I'm gonna calm down.
มันอร่อย
No one can help me.
อืม อร่อย บัวบกบ้าน
I don't have any money.
ล้างล้างด้วยน้ำเกลือนะ เออเขาเขาอาจจะมีพยาธิ